เรื่องหนึ่งนะน้องบัวเนี่ยเขาก็น้อยใจเหมือนกันนะ เขามักจะเปรยๆเสมอว่าพี่บีมเนี่ย มักจะจำ วันสำคัญวันหนึ่งของเขาไม่ค่อยได้ รู้ไหมวันอะไร
คุณผู้ชมคะจับตาดูให้ดีนะคะ งานนี้พี่บีมกับทีมงานวางแผนแกล้งน้องบัวอีกแล้ว แกล้งให้พี่บีมทำเป็นลืมวันเกิดของน้องบัว คอยดูนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
อ่ะให้ลองทายวันอะไร
เออ ให้ถ่ายเล่นๆวันอะไร น้องเขาเสียใจมากเขารู้สึกแบบทำไมพี่บีมแบบทำไมจำวันสำคัญไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
วัน วันวัน
วันที่สิบเก้ากันยายนวันอะไรจำได้ไหมครับ
อุ้ยจำไม่ได้ครับ ว่ามันอะไร
จำไม่ได้จริงเหรอ
<laughs> จำได้แหม
วันอะไร
เมื่อวานนี้เป็นเป็นวันแรกของเดือนไง ร้องไห้ดิ
มาไปเลยค่ะเชิญเลยค่ะ ปลอบน้องหน่อยปลอบน้องหน่อย
ผมไม่แกล้งนะผมไม่ได้ผิดนะ
Happy birthday บีม
ขอให้ น้องสาวพี่ มีความสุขมากๆนะแล้วก็พี่บีมไม่ได้ลืมจริงๆแล้วคือจำได้ จริงๆโอ้ยร้องไห้เลย โอ้ยเป็ดเลย
ครับวันเกิดนะครับ
ตอบแล้วนะ
เอาเดี๋ยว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 
อธิษฐาน
อธิษฐานหน่อยไหม Happy birthday to you อ้าว รับหน้าก่อนนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันเกิดของน้องบัวนะคะสิบเก้ากันยา
ขอบคุณอะไร เอาพี่เอาพี่ชายในจอก่อนไหมอ่ะพี่ชายในจอก่อน
ก็
จะอวยพรน้องก่อนไหมเอาอวยพรน้องก่อนดีกว่า วันเกิดน้องเขาไม่พูดอะไรเลยอ่ะ ก็มีความสุขมากแล้วกันครับ
ค่ะ
คุณอะไรพี่บีมเห็นไหมพี่บีมเขารู้นะเขาจำได้
ก็ตัวเองชอบแบบว่าทำเป็นจำไม่ได้ตลอดเลยอะ ก็จริงๆเราจำได้เขา ดีใจมาก
นะ
เอาละครับ เชิญครับ เดี๋ยวพี่จะทำการให้ ตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
เก่ามากพี่แท่ง
เอาจริงเหรอมันเข้ากับเหตุการณ์
อ๋อโอเค
เออนะ ปึ๊บ นี่นะ อืม อะไร
โอ้ นี่พี่แท่งทำอะไรน้องเขา
ไม่พี่พี่ พี่บีมชอบ
แล้วใครเขาเอารถด่วนมาไว้ในขนมเค้กอะ
คนนี้เขาชอบเค้กรถด่วน
นี่พี่บีม ทำไมอะทำไมแกล้งน้องขนาดนี้จริงๆแค่แค่ไม่ค่อยชอบใช่ไหมคะไม่ถึงกับแบบว่า รังเกียจขนาดนั้น
อบแห้งอย่างดี
ปิดไปละปิดไปละ
ผ่านอย.นะ
ถามนิดนึง ทำไมถึงไม่ชอบหนอน
ก็มันยัวเยียมากเลยอะค่ะแล้วคือมันคือหนอนน่ะ แล้วมันจะกินได้ยังไงอะ
แดน
แต่ ปรากฏพี่บีมชอบซะอย่างนั้น
แดน
เอา พี่ชายเขาชอบงั้นเสิร์ฟพี่ชายก่อน
โอ้โหไอ้นี่อะไรเนี่ย
ดูพี่ชายเราสิ
พี่ชายชอบกินซะอย่างนั้นแดนกินไหมคะ
หอมแก้มหนัง
แดนก็ไม่ชอบ
ดูดิโธ่นี่วันเกิดนี่นะฮะเอาของตัวเองที่ตัวเองชอบมานะฮะแล้วเจ้าของวันเกิดเนี่ย
เขาอุตส่าห์เตรียมไว้
แล้วรู้ไหมว่าเขาเนี่ยอุตส่าห์ขอบคุณด้วยการเตรียมของขวัญพิเศษไว้ให้
ของขวัญพิเศษมาให้พี่บีม เอออุตส่าห์
ผมว่าใช่แล้วล่ะ ต้องเป็นอะไรที่ ผมว่าใช่แล้ว
น้องบัวสุขสันต์วันเกิดน้องบัว
สมน้ำหน้าไหมคะคุณผู้ชมงานนี้น้องบัวขอเอาคืนด้วยของแสลงของพี่บีมนั่นก็คือทุเรียน
ให้น้องแก้หน่อยวันเกิด วันเกิดให้น้องแก้หน่อยเร็ว เร็วน้องไม่เอา